ผู้สวดนะเสมือนอาจารย์ของท่าน กำลังมาแล้วนะครับ ก็รอ
สุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังปิธัมมังสรณังคัจ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตา ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท
ท่านผู้มีเกียรตินั่งโต๊ะเลยครับเดี๋ยวจะได้ ฟังเสียงดนตรี นะทีมงานนอนาฏศิลป์เลย
เดี๋ยวก็จะได้เพิ่มโต๊ะเดี๋ยวได้เพิ่มโต๊ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญก้อนทอง นายกอบต.บางกระบือ อำเภอสามโคก ตำบลบางกระบือ วันนี้วันที่ 21 มีนา ซึ่งเป็นวันที่ข้าพเจ้านางสาววันเพ็ญก้อนทอง นายกอบต.บางกระบือ
ครับ
ได้จัดทำบุญอบต.บางกระบือ
ครับ
ซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอสามโคก นางวิพรแววศรีผ่อง
ครับ
ท่านได้มาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้
ครับ
แล้วก็มีท่านสสสุภชัยนพขำ ท่านนายกยอด นายกเทศมนตรี แล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลบางเตย นายกเทศบาลสามโคก นายกตำบลท้ายเกาะ ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็มีผู้ใหญ่กำนัน สมาชิก รองนายกค่ะหลายๆท่านได้มาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้มาร่วมงาน ซึ่งในการจัดงานวันนี้ มันเป็นเสมือนเป็นการเสริมสร้างกำลังใจของทางอบต.บางกระบือ เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกท่านให้มารวมกันตรงนี้
ครับ
เหมือนเป็นการให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในองค์กร ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากที่วันนี้มีหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับ
ทั้งอสม.ผู้ใหญ่กำนัน พนักงานข้าราชการ ทุกท่านอสม.นะคะ แล้วก็มีชาวบ้านผู้นำมาร่วมงานกันมากมาย ก็รู้สึกยินดีมาก ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ